ก็ อันอะไรเนี่ยนะ โอ้แต่ว่าไอ้โสนเนี่ยก็ รายใหญ่หิวไหมยัง หิวได้บอกนะ เดี๋ยว น้อง สูบแล้วเนี่ยซื้อมาสูบได้เท่าไหร่20 อันได้ไหม
ไม่เคยใส่เยอะ
คืออย่างมากก็10นะไว้ยังนะเก็บไว้แล้วนะ ครับแล้วเดี๋ยวไปเดี๋ยวส่งไป เพิ่มแรงใช่ไหมแล้วเราก็ อาชีพ เอาซอยไข่ไอ้เขานี่คือ
เพื่อนครับ
ชื่ออะไรวะ วันละเม็ดนะวันละเม็ดเม็ดละ150 บาท แล้วเขา
ลูกน้องจันนะเขา ลูกน้องจันนะ
คนละ10 บาทได้ค่าแรงวันละ300เหลืออีก150แต่นะ ให้ไปซื้อใช่ไหม
ครับ
อ๋อ หน่อยนะเลิกจะได้เข้าไปเลิกไปอด ยา ไอ้ตัวนี้แต่ไอ้หมูแล้วมีใครอีกไหม
ผมก็โดนจับแล้วครับโดนจับที่มันแล้วครับ มา
นะเลิกนะ อ๋อไอ้หมูนี่เราซื้อเองนี่เหรอ
มาให้ผมไปซื้อมา
หิวไหมยัง หิวได้บอกนะ เดี๋ยว เก็บไว้แล้วนะ ครับแล้วเดี๋ยวไปเดี๋ยวส่งไป
ยก